ขงเบ้งเล็งหนึ่งทีมมาแล้วครับหนึ่งทีมวันนี้เลือกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านพบกับโมนาโคคู่นี้คิกออฟกันตี 3สำหรับผลงานของเลกแรกในคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งเบนฟิก้าครับตุนความได้เปรียบมาก่อนชนะมาได้1-0สำหรับฟอร์มโดยรวมของคู่นี้เจ้าบ้านดูดีกว่าเยอะครับทีมเยือนในรายการนี้แพ้ถึง4เกมชนะแค่เกมเดียวความพร้อมเกมนี้ก็จะขาดตัวหลักกันทั้งคู่ครับแต่ดูจากรายชื่อแล้วทางฝั่งทีมเยือนน่าจะหนักกว่าฟอร์มโดยรวมของเกมที่แล้วครับที่เจอกันเป็นเบนฟิก้าเหนือกว่าหมดครับทั้งเรื่องจังหวะการจบสกอร์และเปอร์เซ็นต์การครองบอลเกมนี้เจ้าบ้านเบนฟิก้าครับได้กลับมาเล่นในบ้านได้เปรียบกว่าเยอะทั้งแรงเชียร์สภาพสนามและสกอร์ที่ตุนมาได้ก่อนในนัดแรกเกมนี้เงื่อนไขให้เจ้าบ้านครับเหนือกว่าที่แค่ 0.5 มองว่าคืนนี้ยังไงทีมเยือนโมนาโกก็ไม่น่ารอดครับเกมนี้เบนฟิก้าเจ้าบ้านมีลุ้นยิงขาดได้เลยขงเบ้งขอเล็งเบนฟิก้าเหยี่ยวลิสบอนร่อนเข้ารอบและนี่คือขงเบ้งเล็งหนึ่งทีมวันนี้ครับคิดเห็นกันแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับรวมถึงกดติดตามไว้ถ้าไม่อยากพลาดในคลิปถัดไปแล้วพบกันใหม่ครับกับขงเบ้งเล็งหนึ่งทีม